นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ดวงใจท่านชีค ตอนที่ ยี่สิบเก้า ช่วงบ่ายมีช่างมาวัดตัวของการะเกด ท่านชีคยังอุตส่าห์เดินมาดูความเรียบร้อย แต่เพียงครู่เดียวก็ต้องรีบกลับออกไป การะเกดเวียนหัวนิดๆ คลื่นไส้หน่อยๆ พอได้ผลรสผลไม้รสหวานอมเปรี้ยวแล้วก็งีบหลับลงไปได้ ท่านชีคมาทานอาหารเย็นกับการะเกดด้วย ได้พาเธอมาเดินชมสวน มีแต่เขาที่พูดอยู่คนเดียว ชี้ชวนให้เธอดูโน่นดูนี่ไปตามเรื่อง เขาก็ไม่คิดจะย่อท้อ เหงื่อออกนิดๆจึงเดินกลับ ท่านชีคก็คอยประคับประคองอยู่ไม่ห่าง ท่าทางของเขายังคงห่วงและกังวลอยู่ไม่น้อย แม้ภารกิจการงานจะยุ่งเหยิงและเยอะแค่ไหนก็ไม่ยอมอยู่ไกลจากยอดดวงใจของเขา การะเกดยังคงมึนตึง กลางคืนก็หลับไปง่ายๆเพราะยึด ฤทธิ์ของยาบำรุงครรภ์ ท่านชีคจึงคอยมานอนเคียงข้าง มาคอยกกคอยกอด หญิงสาวหลับลึกไม่ค่อยรู้ตัว ซุกร่างกับอกแกร่ง โดยไม่รู้ตัว ท่านชีคก็พอจะได้ชื่นใจขึ้นมาบ้าง แม้ยอมตื่นขึ้นมาจะได้เห็นว่าท่านชีคของเธอไม่ได้หายไปไหนตลอดทั้งคืน เขายังคงหลับอยู่เคียงข้างเธอแต่ทว่า อุ๊บ เสียงของคนแพ้ท้องร้องออกมา การะเกดถลาลุกจากเตียงอย่างรวดเร็ว จนท่านชีคสะดุ้ง การะเกด เป็นอะไรนะ เขารีบผวาตามร่างคนร่างเล็ก ที่โก่งคออาเจียนที่โถสุขภัณฑ์ ท่านชีครีบลูบหลังลูบไหล่บอบบาง มือหนาช่วยจับผมยาวๆที่ระใบหน้าอย่างไม่คิดรังเกียจเดียดฉัน อาการแพ้ท้องของการะเกดยังคงมีอยู่บ้าง เกดเป็นไงบ้าง ท่านชีคถามด้วยความเป็นห่วง เขารีบคว้าผ้ามาซับปากซับหน้าของเมียรัก ใครอยู่ข้างนอกน่ะ เข้ามาสิ เสียงคนห่วงใยตะโกนโหวกเวกลั่นไปหมด มีนางพยาบาลและฟาริดารีบถลาเข้ามาสุดตัว ท่านชีคเจ้าขา ฟาริดารีบขานรับ อุ๊ย คุณการะเกด พยาบาลไวกว่า รีบหาน้ำมาล้างปากล้างคอให้คนอาเจียน การะเกดเหนื่อยจนหน้าซีด เธอทรมานแบบนี้ทุกเช้า ปกติจะมีคนคอยอยู่เฝ้า แต่เช้านี้ท่านชีคอยู่ด้วยก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าห้องพักของเธอ ท่านชีคออกไปเถอะค่ะ เดี๋ยวฟาริดากับนางพยาบาลจะคอยดูแลให้เองนะเจ้าคะ ฟาริดาบอกอย่างใจเย็น ท่านชีคยังคงชะโงกหน้ามองคนรักของเขาด้วยความเป็นห่วงเป็นใย กลางคืนเธอก็ผวา เช้ายังมาอาเจียน ช่างน่าสงสารยิ่งนัก อยากปลอบโยนแต่เธอยังคงโกรธเขา ดูสิ ใบหน้าที่เคยมีสีสันสดใส กลับซีดเซียวลงอีกแล้ว ท่านชีคเดินคอตกกลับห้อง เขารีบอาบน้ำแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดใหม่ ไม่ยอมเสียเวลาที่จะพลาดการดูแลเมียรัก เขาสั่งการ ตั้งอาหารเช้าที่ระเบียงตำหนักชายา การะเกดได้แต่นั่งมองสวน รับเอาอากาศดีๆ รับลมเย็นๆยามเช้า จึงรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง อาหารเช้าของเธอที่รับประทานได้ มีแค่ขนมปังปิ้งกรอบๆทาเนยโรยน้ำตาล กับผลไม้เพียงไม่กี่ชิ้น กับน้ำผลไม้ที่เธอทานได้ไม่กี่ชนิด ท่านชีคได้แต่เป็นห่วง กินได้แค่นี้จะมีแรงได้อย่างไรกัน อาลีฟ ท่านชีคส่งเสียงเรียกคนสนิท และอาลีฟก็รับคำสั่งจากเจ้านาย เขารีบไปที่ตลาด เพื่อมองหาร้านอาหารไทย กว้านซื้อผักและผลไม้ที่คิดว่าดวงใจของท่านชีคจะชอบมาให้เลือก การะเกดอารมณ์ดีที่ได้กินอาหารไทย ผลไม้ไทยๆ ท่านชีคตามใจเธอ ไม่มีขัด มื้อกลางวันเขาถึงได้รับประทานอาหารไทยจากเชฟชาวไทย รู้อย่างนี้ก็ทำแบบนี้มานานแล้ว ท่านชีคเห็นการะเกดกินข้าวได้เยอะ เพราะยำรสแซ่บกับอาหารอีสานประเภท ลาบ น้ำตก ข้าวเหนียว ส้มตำไทยไก่ย่าง มันทำให้เธอเจริญอาหาร ท่านชีคยิ้มมุมปาก เมื่อได้เห็นเมียรักตักอาหารใส่ปากเคี้ยวตุ้ยๆ จนปากจิ้มลิ้มเปื้อน เขาเอื้อมมือมาเช็ดรอยเปื้อนที่ริมฝีปากอย่างไม่รังเกียจ เท้าคางมองจนการะเกดนึกเขิน ชอบอาหารไทยก็บอกให้เขาทำมาส่งให้ก็ได้ ฟาริดาเข้ามาสิ ขาท่านชีคขานอย่างอารมณ์ดีเช่นกัน อย่าลืมทิปเยอะๆนะ อ้อ คอยถามชายาของฉันด้วยว่าอยากจะกินอะไร ไม่มีก็ให้อาลีฟไปจัดหามาให้เข้าใจไหม ฉันไปหาซื้อมาจากไทยให้ก็ได้ เพราะฉันอยากเอาใจเมียของฉัน พูดแล้วก็ยิ้มอย่างกว้างขวาง มืออุ่นหนาลูบไล้บนผมสีดำนุ่มสลวย แม้เธอจะไม่ยอมเหลียวแลเขาเลยก็ไม่เป็นไร ขอเอาใจเธอก็แล้วกัน อาหารคาวผ่านไป คราวนี้ก็ของหวาน มีทั้งสับปะรดรสหวานเปรี้ยว แตงโมหวานชื่นใจ สาลี่กรอบหวานเนื้อทราย ไม่ใช่แค่ถูกใจคุณแม่มือใหม่ ท่านชีก็ชอบด้วย ผลไม้ไทยๆน่ากินทุกอย่าง แต่จะดีมาก หากเมียของเขาจะยอมพูดกับเขาสักคำ สามวันต่อมา งานพิธีก็เริ่มขึ้น การะเกดถูกปลุกมาแต่งองค์ทรงเครื่อง ตั้งแต่ยังไม่สว่าง มีอุปสรรคอยู่บ้างกับอาการแพ้ยามเช้า แต่ทุกอย่างก็ราบรื่น พิธีการรับชายายุ่งยากกว่าการเข้าพิธีถวายตัวเป็นนางในฮาเร็มหลายเท่าตัว การเข้าพิธีครั้งนี้มีแม่เฒ่าเก่าแก่ที่อยู่ในวังมาคอยเจ้ากี้เจ้าการอยู่ใกล้ๆ ฟาริดาเหนื่อยมาก แต่ดีใจที่พระชายาของเธอได้ตำแหน่งสูงศักดิ์ แม้จะไม่ใช่ตำแหน่งที่สูงที่สุด เพราะเป็นชาวต่างชาติ แต่ท่านชีก็ทำเพื่อคนที่เขารัก กว่าจะผ่านพ้นพิธีอันวุ่นวาย การะเกดก็แทบหมดแรง เดือดร้อนฟาริดากับพยาบาลต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ท่านชีคอยดูแลไม่ห่าง ร่างบอบบางที่ถูกถอดชุดราชพิธีออกจากร่างดูผ่อนคลายลงมาก การะเกดหายใจได้อย่างทั่วท้อง ท่านชีคพาร่างอันอ่อนแรง เอนกายลงอิงอกแกร่ง เธอค่อยๆหลับโดยมีร่างกายอันแข็งแรงของท่านชีคคอยรองรับและปลอบประโลม เขาจุมพิตลงบนขมับของเธอ นึกสงสารคนร่างเล็ก ดีขึ้นไหม แม้จะถามสักเท่าไหร่เธอก็รู้ว่า เขาก็รู้ว่าเธอคงไม่ตอบ พี่ขอโทษ ยกโทษให้พี่ได้ไหมการะเกด คำถามนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหูของชายาพระองค์ใหม่ การะเกดสูดลมหายใจยาวลึก พี่ทำเพื่อเกด พี่รักเธอมากนะชายาของพี่ อภัยให้พี่เถอะนะ เขายังคงกระซิบอยู่ข้างหูนุ่มนิ่มหอมกรุ่น รักอย่างนั้นหรอคะ คำถามเบาๆนี้ถูกถามขึ้นมาจากปากอิ่มที่เขาคิดว่าเธอหลับไปแล้ว ทำให้ท่านชีคที่ได้ยินรีบลุกขึ้นมามอง ท่าน ท่านชีค ตบผู้หญิงที่ท่านรัก ลงมือลงไม้กับคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างนั้นหรือคะ คำถามนั้นมาพร้อมกับเสียงสะอื้น งั้นต่อไป ท่านคงสั่งประหารดิฉันเพราะรักใช่ไหมคะ การะเกดยังถามด้วยความน้อยใจ โธ่การะเกดอย่าตั้งคำถามกับพี่อย่างนั้นเลย พี่ยอมรับในสิ่งที่พี่ทำ ท่านชี้ประคองใบหน้างดงามที่อาบไปด้วยน้ำตานั้นไว้ ในใจของเขาโศกเศร้า จบแล้วนะคะ ดวงใจท่านชีคเนาะตอนที่ยี่สิบเก้า ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ตาช่วยฝากนะคะ ตาฝากช่วยชมผู้สนับสนุนด้วยเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ช่วยเหลือตานะคะ แล้วก็ โอ้ยตาลาย ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยเนาะ ตาจะได้มีเงินเดือนนะคะ ยังไงคุณก็ฟังฟรีแล้วเนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ